สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากจะมาแชร์สิ่งดีๆ ที่จะมาช่วยให้เราเตรียมตัวในการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุให้กับทุกคนครับ ในปัจจุบันนะครับผู้สูงอายุในประเทศไทยมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเปรียบเทียบกับอัตราการเกิดใหม่ในประเทศของเรานะครับและแน่นอนปัญหาสุขภาพต่างๆ โดยเฉพาะปัญหาโรคกระดูกและข้อ ก็จะเริ่มแสดงอาการชัดเจนและรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆครับตามความเสื่อมที่มากับอายุที่มากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งผู้สูงอายุนะครับต้องระวังเป็นอย่างยิ่งในการเคลื่อนไหวร่างกายในแต่ละครั้งครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการบาดเจ็บหรือเกิดอุบัติเหตุโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวได้ครับ และแน่นอนว่านะครับในการที่เราจะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างมั่นใจนะครับก็คือการดูแลตัวเองจากภายในครับการพักผ่อนที่เพียงพอการออกกำลังกายสม่ำเสมอการสร้างสุขภาพที่แข็งแรงการสร้างสุขภาพจิตที่ดีนะครับรวมถึงการได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์และเหมาะสมกับร่างกายจึงมีความสำคัญมากครับ แต่หลายๆครั้งนะครับที่ผู้สูงอายุกินอาหารได้น้อยลงนะครับหรือไม่มีเวลาในการดูแลตัวเองทำให้ได้รับสารอาหารที่ไม่เพียงพอนะครับผมเคยพบกับผู้สูงอายุนะครับที่ตอนหนุ่มๆสาวๆนะครับทำงานหนักจนไม่มีเวลาดูแลตัวเองนะครับไม่ได้ออกกำลังกายกินอาหารไม่ครบห้าหมู่นะครับพักผ่อนไม่เพียงพอสุดท้ายมารู้ตัวอีกทีนะครับก็พบว่ามีโรคประจำตัวมากมายเลยครับเช่นปวดข้อปวดหลังโรคประจำตัวอื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะครับจนสุดท้ายเนี่ยไม่สามารถใช้ชีวิตตามปกติได้นะครับทำให้ต้องเสียทรัพยากรอีกมากมายนะครับในการที่จะต้องมานั่งทำการรักษากันอีกเยอะเลยครับ และสารอาหารหนึ่งที่สำคัญนะครับในการดูแลกระดูกและกล้ามเนื้อของผู้ผู้สูงอายุนะครับก็คือแคลเซียมครับโดยปริมาณแคลเซียมที่เหมาะสมกับผู้สูงวัยนะครับจากข้อมูลงานวิจัยปริมาณสารอาหารอ้างอิงที่ควรได้รับประจำวันสำหรับคนไทยพุทธศักราชปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับซึ่งจัดทำโดยสำนักงานโภชนาการกรมอนามัยได้แนะนำว่าผู้สูงอายุทั้งชายและหญิงนะครับควรได้รับประทานแคลเซียมในปริมาณโดยเฉลี่ยนะครับ หนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อวันโดยขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละบุคคลครับ ซึ่งปกตินะครับแคลเซียมเราสามารถพบได้ในอาหารต่างๆทั่วไปนะครับรวมถึงอาหารเสริมในขณะเดียวกันครับเราก็ไม่ควรกินแคลเซียมคู่กับยาบางชนิดนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะบริโภคแคลเซียมเนี่ยก็ควรปรึกษาแพทย์ก่อนทุกครั้งนะครับ นอกจากนี้ครับผู้สูงวัยนะครับยังควรได้รับสารอื่นๆสารอาหารอื่นๆนะครับเพิ่มเติมเช่นวิตามินดีครับวิตามินซีแคลเซียมวิตามินเคและโปรตีนครับเพื่อทำให้มีความเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายนะครับเพื่อและก็ทำให้ร่างกายเราได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วนครับ แต่สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่ไม่มีเวลาล่ะครับทำยังไงดีตัวนี้เลยครับน่าสนใจมากครับก็คือ Dulyn Sure ครับ Dulyn Sure นะครับที่เขามีความน่าสนใจคือเขามีแคลเซียมวิตามิน ดี สาม เค สอง คอลลาเจน type ทู และอะความิน F ครับรวมถึงวิตามินและแร่ธาตุที่ผสมผสานกันอีกถึง ยี่สิบห้า ชนิดนะครับ โดยมีนาโนแคลเซียมครับที่ทำมาเพื่อดูดซึมได้ดีขึ้นครับ เพราะว่ามีขนาดโมเลกุลเพียงแค่ ยี่สิบถึงหนึ่งร้อย นาโนเมตรเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งถือว่าเล็กกว่าแคลเซียมทั่วไปมากนะครับ มีวิตามิน ดี สาม และ เค สอง ครับ ซึ่งวิตามินทั้งสองตัวนี้นะครับจะเพิ่มการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่กระดูกครับ ช่วยบำรุงหัวใจกล้ามเนื้อกระดูกและระบบภูมิคุ้มกันครับ จึงช่วยส่งเสริมความหนาแน่นของมวลกระดูก รวมไปถึงส่งเสริมความแข็งแรงของกระดูกไม่ให้เปราะและแตกง่ายครับ และเขาก็ยังมีคอลลาเจน type ทู นะครับที่มีการศึกษาวิจัยที่แสดงให้เห็นว่าสามารถช่วยลดอาการเจ็บปวด และปรับปรุงการทำงานของข้อต่อในผู้เป็น โรคข้ออักเสบนะครับ เช่นพวกโรคข้อเข่าเสื่อมได้อย่างมีนัยสำคัญครับ และยังมีอะความิน F นะครับนั้นเนี่ยเนี่ยมีงานวิจัยที่มาสนับสนุนว่าเป็นแหล่งแคลเซียมธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพดีนะครับ ซึ่งสกัดมาจากสาหร่ายทะเลสีแดงครับที่มีคุณสมบัติที่ดีต่อสุขภาพกระดูกและข้อครับ โดยมีข้อมูลที่กล่าวว่าการดูดซึมของแคลเซียมจากตัวนี้นะครับทำได้ดีขึ้นนะครับ และสามารถลดความเสี่ยงของอาการท้องผูกเมื่อเปรียบเทียบกับแคลเซียมที่ได้จากแหล่งอื่นครับ ทั้งยังมีสารอาหารเพิ่มเติมในนั้นอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแมกนีเซียมสังกะสีหรือธาตุเหล็กนะครับ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการสร้างเสริมความหนาแน่นของมวลกระดูกครับ การดูแลตัวเองโดยการออกกำลังกายนะครับ การรับประทานอาหารที่เหมาะสมนะครับ เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ แต่สารอาหารที่เราได้รับในแต่ละวันเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอต่อร่างกาย เพราะการใช้ชีวิตประจำวันของแต่ละบุคคลนั้นไม่เหมือนกันครับ การได้รับสารอาหารเพิ่มเติมหรือวิตามินที่จำเป็นต่อร่างกายเนี่ยอาจจะช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวจากความอ่อนเพลียและความเหนื่อยล้าได้ไวขึ้นครับ ผลิตภัณฑ์ Dulyn Sure นะครับได้ได้รับการรับรองจาก เอฟ ดี เอ และองค์การอาหารและยา ซึ่งเป็นการกำหนดมาตรฐานคุณภาพสินค้าที่น่าเชื่อถือครับ ท่านใดที่สนใจลองศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เพิ่มเติม Dulyn Sure ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจ สามารถเข้าไปดูได้ที่แฟนเพจ Facebook ของ Dulyn Sure นะครับ อย่าลืมว่าการดูแลตัวเองจากภายในเป็นสิ่งสำคัญ เราจะสุขภาพแข็งแรงได้ต้องเริ่มจากตัวเราเองนะครับ